สวัสดีครับสวัสดีครั้งครับผม วันนี้มาดูรถดำของเสี่ยต้อมครับ โอ้ย <laughs> งานเข้าเลยครับ แม่มาดูเอาขึ้นยังไงจะต้องเทก่อนไหม
จำโค้งยาง
ฮะ
นี่บ้าน
ไปโคอย่างเดียวบ่ โอ้ นี่ครับ ต้อม ขับโดย เล็กจะโคตรหรือเปล่า โอ้ครับ แม่ล้อหน้าแทบจะยกลอยแล้วครับนะ นิดเดียวครับผม เอาสวัสดีเพื่อนๆครับ พบกันยาม สายๆหน่อยครับ ก็ ของเสี่ยต้อมครับเสี่ยต้อม ไม่ได้ละมั้ง
เทก็เทไม่ได้มันเอียงมาก
ทีมงานเรานี่สุดจัดครับ บอกแล้วว่าอย่านอนบอกแล้วอย่านอน <laughs> เอาตอนนี้รถไถก็ออกมาแล้วครับ ดันไหวหรือเปล่า แอล สี่เจ็ด มันต้องใช้แมคโครเปล่า สภาพดินก็ เย็นๆแล้วครับบวมๆแล้วเพราะว่าวิ่งหลายรอบครับ
อยากทำคลิปว่าว่าผมทำลงหลุมเลย
เอ๊อยากทำคลิปหรือเปล่า นี่ครับ มาแล้วครับเอ่อ รถดำของ สายรองพิบูลครับเสียหนึ่งบนนะครับ ไปไปไป เอามาดู น้องมอสหน่อยครับควบเจ้า ตีเล็ก ยอดอัศวิน โอ้ ลั่นแล้วครับ ผ่านไปด้วยดีครับผม ตีเล็กสายมัน มาสายรองพิบูลหน่อย ไหวไหมไหวไหม ไหวอยู่ครับ โอ้ แรงแรงครับตัวนี้แรงครับ เทอร์โบโฮเซน เอช เอ็กซ์ ห้าสิบครับ แม่เสียงนี่หอนเลยครับ มาดูต่อครับ รถดำของเสี่ยต้อมเสี่ยต้อม ยังไม่หายง่วงเลยครับเมื่อคืนนี้สย ดีดหนักครับ เดี๋ยวให้แมคโคร สอยตูดหน่อยนะครับ เจลแปดซีนี่เรียกว่าแรงเหลือๆครับแต่ว่า <laughs> มาเจอสภาพดินแบบนี้แล้วก็ เอาเรื่องเหมือนกันนะครับพี่น้อง เอาเดี๋ยวมาดูพร้อมๆกันเลยครับว่า เอาจัดไป เจอเสียบตูดเลยครับ ดับดับ อ่า <laughs> โอ้ไหวครับไหว แรงนี่เหลือๆครับเพียงแต่ว่า <laughs> ลงลมนี่ ไปไม่ได้เหมือนกันนะครับ นี่ครับผม มาดูสภาพดินหน่อย โอ้สภาพดินนะครับ
ลงกันนาเนี่ยลงดินให้เรื่อย
ไปดันดันเลยเนี่ยดินแข็งลง นะครับ เอาขอจบคลิปนี้ไว้แต่เพียงเท่านี้ครับผม ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับขอบคุณมากครับ เอามาดูเจ้าร็อกกี้อินดี้หน่อยครับ ไปว่าเอา ร็อกกี้อินดี้ผ่านฉลุยครับ เรียกว่า แรงเหลือๆครับผม มาดูอีกคันหนึ่งครับ พรแก้วพรแก้วไหวไหม เอา มาแล้วครับน้องเนวิน สงสัยจะซ่อมเอ่อเสร็จแล้ว เอา มาถึงแล้วจะจมเลยบอก ถึงบ่อแล้วครับ น้องเนวินครับผม สวัสดีพี่น้องครับชาวรถไถซิ่งหน่อย เอามาดูรถไถของทีมงานหน่อยเอ๊ะนี่มีโบไหม แต่งโบไหม อ๋อมีเทอร์โบด้วยเหรอ เดี๋ยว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 ดูก่อน
โมโหเลย
โอ้เป็นรถไถของ สายลองพิบูลครับ รถไถของซีหนึ่งหรือเปล่า แต่งเทอร์โบเอ้ยเปิดโบให้ดูหน่อยเอาก่อนก่อนนี้ดูหน่อย เปิดได้ไหมเปิดกระโปรงได้เปล่า ต้องถอด ระวังมีเทอร์โบด้วยครับนี่ คูโบต้า แอล สี่ เจ็ดศูนย์แปดครับ ไหนดูมีเทอร์โบไหม ครับแต่งเทอร์โบ เทอร์โบช่างอะไรช่างโมดเหรอ เอาเบิ้ลหน่อย อืม <laughs> เอาเดี๋ยวมาดูครับ คูโบต้า แอล สี่ เจ็ดศูนย์แปด ของทีมงาน สายลองพิบูลนะครับสี่หนึ่ง บนนะครับ เดี๋ยวดันไอ้ที่แข็งลง แม่ เดี๋ยวมาดูครับ เอารถไถปรับพื้นที่ก่อนครับเคลียร์พื้นที่ก่อนเนื่องจากว่า สภาพดินและรถดำนี่จะไปไม่ไหวนะครับ เครื่องยนต์สี่สูบครับ Direct Injection สี่สิบเจ็ดแรงม้าครับ